สวัสดีครับพบกับผม Fenrirwolfen กับ Amnesia The Dark Descent Part 9 นะครับ หลังจากที่เราได้พยายามหาทางอ้อมไอ้ก้อนหินเหล่านั้น แล้วเราก็ยังหาไม่เจอ เราก็เลย จะเดินทางหากันต่อไปนะครับ มี tinderbox ให้กูอันหนึ่ง แล้วก็ <laughs> กูขออภัยที่กูช่วยอะไรมึงไม่ได้นะ จริงๆ หยิบสิหยิบ แดเนียลเอ้ย แดเนียลไม่เคยหยิบของถูกเลย พอเวลาที่กูจะต้องหยิบจริงๆนะ นี่คืออะไร นี่คือสวิตช์ใช่ไหม tinderbox เต็มมือเลย แต่ เอ๊ะ บนนั้นไม่มีอะไรเนาะโอเค มีเสียงผู้หญิงร้องไห้อีกแล้ว เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลยแดเนียล นายแน่มาก นายเป็น gentleman มาก นี่มัน <laughs> Cannot help you girl I'm sorry อู้ลมลมลม ถ้าตั้งของ อุ้ย กูไม่ได้ตั้งใจ กูไม่ได้ตั้งใจส่งเสียงดังนะครับ ขอโทษ นั่นมัน Can assemble the deal yet need to find all the parts โอเค ยังไม่ครบส่วนนะครับ เราต้องหาให้ครบก่อน ดีมากที่ยังไม่ออกมา ขอบคุณมากครับ ประตูนี้ มีเสียงผู้หญิงดังขึ้น มี ไฟสิ Thank you for the tinder box. โอเค เรากำลังจะได้ครบ3ส่วนแล้ว จึ๊บ ที่ขุดเจาะไม้เล็กๆอันหนึ่ง กูเชื่อว่า หยุดร้องไห้ได้แล้ว กูไปทำอะไรมึง กูไม่สามารถช่วยมึงได้ กูขอโทษ ไปละ ไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวแม่งโผล่มาอีกงานเข้ากู นั่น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  โอเค เจาะแม่งจึก What? เอ้ย Cannot use this item this way. แล้วกูต้องเจาะอะไร Find a way to get through. It won't budge. แล้วกูต้องทำอะไรยังไง ทำไมมีเสียงนาฬิกาดังอยู่เรื่อยๆวะ เอ้ย จะดังไปแล้วนะ โอเค ทีนี้สว่างแล้ว กูยังเหลือ Tinderbox อยู่ใช่ไหม Yeah, that's good. อ่ะ ทำงี้ได้ด้วย A vessel is needed for a liquid. Partially filled pot. อ๋อ โอเค เข้าใจละ หยุดร้องได้แล้ว กูช่วยอะไรมึงไม่ได้อยู่ดี มึงต้องการอะไร มึงอยากได้ค่าขนมใช่ไหม Explosive โอเค ไปแล้ว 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 ไปแล้วจ้า จ้าจ้าร้องจ้าร้อง เฮ้ย ถ้าเกิดมันดังนานขนาดนี้ไม่แน่เราอาจจะเป็น มันอาจจะเป็นคนจริงๆก็ได้ใช่ไหม ใช่ไหม อุ้ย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 ไปแล้วบดบง อ้าว ไม่ระเบิดวะ ต้องออกจากที่นี่ไกลขนาดนั้นเลยเหรอ ไกลแล้วนะ I see a tinder box. เก็บ แล้วเออเมาอะไรขนาดนั้น ชีวิตเธอดราม่าอะไรขนาดนั้น ฮึฉันไม่เข้าใจ แล้วต้องทำยังไงวะ It won't budge.
อ๋อ I see เฮ้ยอะ ไม่โดนอีก โอ้ย เล็งดีๆเล็งดีๆเฟน ไม่โดน fuck กูต้องอยู่ในระยะไหนถึงจะเรียกว่า safe ฮึบ โอ้ fuck you Leroy Jenkins จุดไฟกลางห้องแม่ง กูเสิร์ช ลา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  Tinder box thank you ชาชาชา
Why are you doing this?
จะทำอย่างนี้กับ
Away from me!
ไปห่างจากฉันนะ โอเคมันเป็นผีผู้หญิงนะครับรอบนี้ ใช่ไหม ใช่ไหม ฉันไม่ได้จะมาทำอะไรเธอนะ รอบนี้ Tinder box จ้าจ้าร้องไห้จ้า ไม่มีถังน้ำมันแล้วอะ ไม่มีถังน้ำมันแล้วอะ กูเห็นอะไรบางอย่าง เอื้อมมือไปเก็บน้ำมัน เติมแม่ง ตึกตึก ตึกตึกนี่หมายความว่าไงวะ โอ้ ทางยาวจังเว้ย ขวดเหล้าวาง เอ้ยหล่นอยู่ ว้า ไปแล้ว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  หยุดร้องจ้ะหยุดร้องหยุดร้อง กูวิ่งมาไกลมาก มันตามกูไปเนี่ย มันตามกูไปเนี่ย Hello Hello โอเค มันอาจจะอยู่ตรงไหนก็ได้ เชียเอ้ยงานเข้าแล้วกูรีบๆออกไปจากที่นี่เลยเร็ว มีหมู มีหมู โห ไม่มีเหี้ยอะไรเลยจริงๆหรอ มีน้ำมัน แล้วไงต่อวะ มีมีด อย่านะ อย่าทำอะไรกูนะขอร้อง เห็น tinderbox เก็บ กูแค่จะมาหาของไปเปิดเครื่องยนต์เฉยๆเอง tinderbox เต็มมือแล้วนะตอนนี้ โอเคกูเห็นหน้ามันแล้วกูเห็นหน้ามันแล้วโชคเริ่มไม่เข้าข้างกูแล้ว เย่เย่ เย่เย่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย Please I beg you โอ้ยเฮียเสียงไม่ไหวมากเลย ไม่ไหวจะเคลียร์ แดเนียลมึงทำเฮียอะไรเนี่ยในนี้ มึงฆ่าคนเหรอ เงี้ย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  จุดไฟให้กูด้วยขอบคุณมาก เอ เงิบเลยกู จ้าจ้าจุดไฟจ้า ทีนี้มีอะไรไหม อย่านะ If a full set of three lots is unavailable, there is one lot in the inner study room which might work in case of elevator breakdown again. Unless it is absolutely necessary, always use the spare lot in the storage before using a mended one. โอเค เขาบอกว่า มีอันนึงอยู่ใน study room ชั้นใน แต่ว่าในนี้มี2อัน ยังไงกูต้องใช้3อันอยู่ดีป่าวะ มันมาจากข้างหน้า มันเป็นกิมมิคเกมผีอย่างแท้จริง กูสามารถเป่าเทียนให้ดับได้หรือไม่ ปะเก็บปะเก็บ ปะเก็บ อย่านะอย่านะ กูไหว้แล้วกูไหว้แล้วไปเถอะไปเถอะ ไปเถอะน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 ะ กูกำลังจะเป็นบ้าแล้วกูกำลังจะเป็นบ้าแล้ว อย่านะอย่านะ ไปเถอะกูไม่ได้อยู่ตรงนี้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 นะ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  กูได้ยินเสียงแม่งอยู่อะ แต่กูไม่รู้กูควรทำไง รีบไปเลยดีกว่าไปแล้ว แล้ว เชด No more man no more no more I hate you I hate you อย่า No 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 เชี่ยแล้วกูแอบไหนเนี่ย Fuck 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 เชี่ยละขอให้มันมีตัวเดียวเป็นพอนะ เข้ามาสิ เข้ามาสิมึง หายไปไหนวะ มันมีตัวตนจริงๆหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นภาพหลอนของกู หรือว่าอะไรยังไง หรือแม่งแดกเหล้าอยู่ หรือแม่งแดกน้ำมันอยู่ หรือโฮมูลามาช่วยกูจริงๆ <laughs> หรือ ฟักกะโลมันเป็นภาพหลอนหรือเปล่าวะ กูไม่รู้แล้วกูไปละกูไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วจ้า โอ้ my god ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากที่ <laughs> กูไม่รู้จะขอบคุณยังไงดีจริงๆที่กูยังมีชีวิตอยู่นะครับ รีบไปดีกว่า ห้องนี้มันไม่ปลอดภัยแล้ว
Herbert,
เฮ้ย
how did we find this place?
เราเจอที่แห่งนี้ได้ยังไง
An old friend back in Algiers gave me a map.
เพื่อนเก่าฉันที่ อัลเจียให้แผนที่มา
Why isn't he with us? Didn't he want to come?
แล้วทำไมเขาไม่มา เขาไม่อยาก มาด้วยเหรอ
He wanted to, Daniel, but things don't always turn out the way we plan.
เขาอยาก แต่ มันไม่ได้เป็นไปตาม อุ้ย อะไรนะ No ทำไมเขามาทำ sexy time อะไรกันแถวนี้ อิ เอากูเล่นน้ำได้ ลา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  โอเค Combination does not work โอเค ผมจะขอหยุดไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไลค์เพิ่มหรือแชร์ถ้าชอบแล้วก็ subscribe ให้ติดตามต่อนะครับ ไว้พบกันใหม่ part หน้าหลังจากที่ผมเข้าไปดูใน study room แล้วก็เราจะไปเปิดเครื่องกันนะครับ ไว้พบกันใหม่กับผมเป็นริวเฟน วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ